ใครเคยเจอสถานการณ์นี้เด็กๆเวลารู้สึกผิดหวังไม่พอใจโวยวายทำให้บรรยากาศในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่สวัสดีครับผมบ๊อบณัฐีโกศลพิสิทธิ์นะครับจากเพจพ่อม้าน้ำและแม่หมีกริซลี่ครับไม่รู้ว่าใครเคยเจอสถานการณ์นี้บ้างหรือเปล่านะครับเวลาที่เราเองไปผิดหวังกับเรื่องใดๆมาก็ตามแล้วก็มาลงกับคนรอบข้างเรื่องนี้ก็เกิดขึ้นในครอบครัวผมเช่นเดียวกันพอดีเจอเหตุการณ์หนึ่งครับเผาครับที่ชอบฟุตบอลชอบเป็นชีวิตจิตใจเลยผมก็เลยพาลูกชายไปดูฟุตบอลนัดพิเศษนะครับวางแผนกันมานานเลยทีเดียวครับนี่คือคู่บิ๊กแมตช์แห่งพรีเมียร์ลีกนะครับแต่มาเตะในราชมังคลากีฬาสถานคู่ระหว่างท็อตแนมฮอตสเปอร์และเลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้วเราเองก็ตั้งใจนะครับไปก่อนการแข่งขันสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อจะไปสัมผัสกับบรรยากาศกองเชียร์ที่อยู่บริเวณโดยรอบสนามผมเองก็เข้าไปถ่ายรูปกับบูธของ เอ เอ ด้วยนะครับเพราะว่านั่นก็เป็นสปอนเซอร์ของทีมสเปอร์นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือวันนั้นฝนตกหนักมากฝนตกหนักชนิดแบบไม่ลืมหูลืมตาหลังจากที่ฝนตกแล้วเนี่ยเราก็พยายาม clean สนามแล้วบรรยากาศกำลังสนุกเลยทีเดียวนะครับกำลังมีเสียงเชียร์ดังกึกก้องลูกชายคนเล็กผมผมมีความสุขมากนะครับกับบรรยากาศอย่างนั้นความสุขนั้นพังทลายสลายไปเลยนะครับพอได้ยินประกาศว่ายกเลิกการแข่งขันสนามเกิดการระบายน้ำไม่ทันครับทุกคนก็ทยอยเดินทางออกนอกสนามเจ้าเผาคนเล็กของผมยังคงอาลัยอาวรณ์กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่พุทธกับพร้อมไม่เป็นนะครับเพราะว่าพุทธกับพร้อมอาจจะไม่ได้สนใจมากเลยผิดหวังไม่มากแต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือเผาหาเรื่องทุกคนครับใครไปโดนนิดใครพูดจาผิดหูหน่อยโวยวายครับผมก็เลยใช้จังหวะนี้ในการสอนความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นมันเกิดไปแล้วณวันนี้เราต้องอยู่กับความผิดหวังให้ได้ถ้าความผิดหวังนั้นเกิดขึ้นจากเราเราต้องเปลี่ยนที่ตัวเองแต่ถ้าความผิดหวังนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากเราแต่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้และเราก็กลับไปเปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ของสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้มันก็มีสองทางเลือกครับคือหนึ่งจมอยู่กับความผิดหวังและสร้างผลกระทบให้เกิดขึ้นกับคนรอบข้างและคนรอบข้างจะรู้สึกไม่ดีกับเรากับสองคือผ่านความผิดหวังนั้นไปให้เร็วและทำให้บรรยากาศโดยรอบกลับขึ้นมาให้ไวที่สุดแบบนี้ลูกจะเลือกอย่างไรผมพูดเรื่องนี้อยู่นานพอสมควรเหมือนกันจนกระทั่งเขามีสติแล้วก็สามารถกลับขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นมันไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงผลในอดีตที่ผ่านมาได้มันไม่สามารถทำให้เขามีความสุขขึ้นมาได้เพราะมันเกิดขึ้นไปแล้วดังนั้นก็ไม่มีประโยชน์นะครับที่เขาจะไปจมอยู่กับความผิดหวังนั้นสิ่งสำคัญของงานนี้ครับพ่อและแม่อย่างเราต้องไม่มีอารมณ์ร่วมไปพร้อมกับความรู้สึกที่ลูกถ่ายทอดออกมาเราคงไม่สามารถจูงเขาออกมาจากความผิดหวังหรือความเสียใจที่เกิดขึ้นได้แต่มีแต่จะทับถมสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ยิ่งจะทำให้สถานการณ์นั้นเลวร้ายลงไปสิ่งที่พ่อแม่ควรทำคือสิ่งนี้ครับหนึ่งครับต้องสื่อสารกับเขาอย่างตรงไปตรงมาว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถกลับไปย้อนเปลี่ยนแปลงและทำให้ผลลัพธ์มันเปลี่ยนไปได้หรือสิ่งเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะเกิดมาจากการกระทำของเราที่ส่งผลมาก็ได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือต้องเดินหน้าต่อไปและไม่เอาผลกระทบเหล่านั้นเข้ามาอยู่ในใจจนกระทั่งทำให้เกิดปัญหากับคนรอบข้างสองคือเราเปลี่ยนบรรยากาศจากเรื่องนั้นไปสู่เรื่องใหม่ที่อันนี้เราสามารถควบคุมได้เพื่อให้เขารู้ว่าเราสามารถที่จะเดินหน้าชีวิตของเราได้ด้วยวิธีคิดและการลงมือทำของเรานั่นเองครับและถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมแชร์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านอื่นๆนะครับได้เอาประสบการณ์แบบนี้ลองไปปรับใช้กับสถานการณ์ที่เราต้องเผชิญกับลูกๆของเราอยู่ตลอดเวลาครับเราก็ต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับปรับตัวให้เข้ากับเขา